Hello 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 สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A. Always welcome you. Come on, come on, come join me. It's easy meal tonight. I'm just having the Korean noodles with some spicy chicken patty. Two times, this is two bags in here. So come on, come on, easy today. มาจะมามื้อนี้มากินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะจ๊ะเนาะก็อืมแล้วก็ไก่จ้ะไก่ทอด พี่ดากินอย่างง่ายๆจ้ะ easy meal tonight กินอย่างง่ายๆมื้อนี้เนาะจ้ะกะนี่เลยจ้ะเผ็ดๆเลย มามามากินนำกันก่อนพี่ดาจะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดาเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดามาจ้ะเฮามากินกันเลย Let's eat, guys. Easy meal <laughs> for me. สองห่อจ้ะเผ็ด two pack พี่ดาเฮ็ดสองห่อเลย ยืดไก่จ้ะ chicken patty อืมแซ่บๆจ้ะ spicy ไก่ The chicken spicy too. Mm. Chicken still hot. ฮ้อนจ้ะไก่ มาจ้ะ ข้าวมันไก่ Come join me easy meal ง่ายๆจ้ะมันนี่ My son is eating um the Malaysian noodle spicy ghost pepper. <laughs> So hot. ซ้ายพี่ดากิน <coughs> มาม่าเผ็ดมาเลเซียจ้ะนางเผ็ดอยู่ฝั่งทางพุ่นน่ะพี่ดาวเผ็ดพอประมาณคำใหญ่หลายก็แค้นเนาะ Hot. เผ็ดจ้ะ มันถึงฮ้อนนำ spicy and steam hot.
No vegetable today. ว่าไงลูก You feel better?
No, I'm fine.
<laughs> He eat the Malaysian ghost pepper noodle. Spicy. <laughs> My baby likes spicy too. Two pack สองห่อจ้ะ อิ่มแล้วจ้าก็จะไปแล้วก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะเฮาพ้อกันคลิปหน้า I'll see you guys next time. อ่าก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะให้ร่ำรวยสุขุสุขคนเนาะพ้อกันนะจ๊ะ I'll see you guys. Be good guys. Bye.